สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV เคเบิลจันทบุรี ประจำวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2556 ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ค่ะ ชมรมกัลยาณมิตรจังหวัดจันทบุรี จัดงานมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาจังหวัดจันทบุรีปีที่ 5 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสนองโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อการเกษตรตามพระราชดำริค่ะ เช้านี้ที่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรี ได้มีการจัดโครงการมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ การไถ่ชีวิตโคกระบือและปล่อยปลา โดยมีพระอาจารย์วุฒิอภิวุฒโธ ผู้อำนวยการสำนักงานกัลยาณมิตรจังหวัดระยอง เป็นประธานสงฆ์ในการสวดทำพิธี จากนั้นนางอัจนา จันทวัชรากร ประธานชมรมกัลยาณมิตรจังหวัดจันทบุรี ตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน กิจกรรมไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาได้กล่าวรายงาน ต่อนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยปลาซึ่งปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสนองโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตร ตามพระราชดำริ และเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน ชาวจันทบุรี ได้ร่วมสร้างมหาทานบารมี ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือและปล่อยปลาเพื่อให้สัตว์เหล่านั้นพ้นจากความตายทั้งนี้ได้มีการร่วมส่งมอบโคกระบือให้กับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีโคจำนวน 35 ตัว และกระบืออีกจำนวน 1 ตัว รวมทั้งสิ้น 36 ตัว เพื่อจัดสรรมอบให้แก่เกษตรกรที่แสดงเจตจำนงในการนำไปขยายพันธุ์ต่อไป